ก็ส่งหัวใจเช่นเคย ก็มาเสนอเรื่องเล่าครั้งพระพุทธกาล คลิปต่อจากคลิปที่สองนะจ๊ะ เป็น กำลังใจ เป็นพลังบวกให้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเราผิดหรืออ่ายังไงก็ขอโทษขออภัย ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะจ๊ะ หัวใจ ก็ได้ตั้ง ผู้นำขึ้นมา แล้วก็ จัดเป็น ผืนนาแบ่งให้คนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้ ก็ยังมีอยู่ ก็คนก็อยากได้ ก็ไปเก็บเกี่ยวของแปลงคนอื่น ทำให้เกิดความโลภขึ้นในหัวใจ ก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลยจ้ะ เพราะว่า จิตสะอาดก็จะไม่ นั่นใช่ไหม แต่ถ้าคนคิดโลภมากก็จะไปเอาของผู้อื่น ทั้งที่ว่าต่างคนต่างไป ถ้าเอาของใครของ เราก็จะไม่เกิดการ ผิดใจกัน แต่ตอนนี้ก็มีคนโลภมาก ไปเอาของคนนู้นหน่อยนึง ไปเอาของคนนี้หน่อยนึง ไปเอาของคนนั้นหน่อยนึง แต่ของตัวเองก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ทำให้รู้ว่า พัฒนาไปทางที่ไม่ถูกต้อง ต่อมาต่อมาก็สร้างเป็น หัวหน้า คอยดูแล ก็คนนี้คอยดูแลเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนปัจจุบันของเรา ให้เรารู้ว่า ที่ แยกชั้นวรรณะ แต่จริงๆแล้วมาจากวรรณะเดียวกัน ให้เรา ดูใจของเรานั้น ล้างใจของเรานั้นให้ขาวรอบ ตลอดเวลา เราไม่ต้องไปดูผู้อื่น พระพุทธองค์ท่านสอน ให้ล้างใจ ถ้าคนไหนได้ ก็เหมือนดอกบัว สี่เหล่าที่ท่านได้พูดเอาไว้ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ให้รู้ว่าคนเราไม่ต้องแบ่งชั้นวรรณะ ถึงวรรณะไหน ถ้าเราจิตใจของเราขาวสะอาด เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด คนนี้เกิดมา หลายภพหลายชาติ ท่านก็ได้เล่าไว้ว่า กว่าจะกัปหนึ่งนี้เหมือนกับเราเอาผ้ามาเช็ด ก้อนหินที่เป็นภูเขา ให้ราบเรียบ กว่าจะราบเรียบใช้เวลา กี่ภพกี่ชาติ กี่กัปกี่กัน ที่จะราบให้เหมือนใน หน้าเดียวกัน จากภูเขาหนึ่งลูก ใช้ผ้าลูบ ลูบอยู่อย่างนั้น จนกลายเป็นพื้น จะใช้เวลาเท่าไหร่ กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ แล้วเราก็หมุนวนไปเราไม่รู้หรอกจ้ะ ว่าเราเกิดเป็นอะไรบ้าง แต่ละภพและชาติ มาชาตินี้เรารู้ตัวดีว่าเราได้อยู่ตรงนี้มีความสุขกับปัจจุบัน สร้างตัวตน สร้าง จิตใจของเรา แม่แสนดีถึงบอกว่าพลังบวก มีแต่พลังงานที่ดีออกมาจากหัวใจ เราสามารถจะบอกคนอื่นได้ แต่เขามิอาจทำให้ใครได้ แต่เราสามารถ ชี้ทาง บอกเขา นี่ว่าเป็นทางสว่างและขาวรอบ เราก็ ล้างใจของเราไปด้วย ฝาก เป็นกำลังใจ เป็นพลังบวกให้ อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษอภัย แต่หัวใจของเราหมั่นล้าง ให้ขาวรอบ แล้วจะมีความสุข แล้วเรา อยากจะเวียนว่ายตายเกิด หรือว่าเราอยากจะหลุดพ้นจากวัฏทุกข์นี้ ให้เรา อาจ ฝึกไว้ในนี้ อยากได้สิ่งไหน รีบทำเข้าไป เหมือนม้า เราจะเป็นม้าแกบ หรือจะเป็นม้าศึก ฝากไว้ให้คิด รักทุกคนเลยค่ะ ก็ <laughs> ฝากไว้ให้คิดแล้วกัน ก็เป็นคลิป ที่ เล่านิทานชาดก เป็นคลิปปิดสุดท้ายนะคะ ฝากเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้ หัวใจขาวรอบ ให้หัวใจเราฟู มาจุดนี้ จงรู้ ฝึกให้ดูว่าขาวรอบแล้วจะมีความสุขขนาดไหน ส่งรักได้ทั่วทุกมุมโลก แล้วจะมองในสิ่งที่ดี มีความสุขทุกเวลาทุกนาที ด้วยใบหน้ายิ้มอย่างนี้ มีความหวัง เราอยากจะอยู่ อย่างมีความสุข หมั่นล้าง